มาอีกแล้วค่ะทุกคน
คลิปนี้ก็ยังเป็นคลิปที่ยังอยู่
ที่ไทย1เดือนนะคะ
에휴, 잘했어.
ที่เห็นคลิปว่ายน้ำก็คือว่ายอยู่ทุกวันถ้ามีเวลาอยู่โรงแรมก็คือจะว่ายตลอด
ว่าย
ก่อนนอนก็คืออ่านหนังสือ วันไหนได้เวลาที่จะต้องไปห้างก็จะไปเรียนศิลปะด้วย เพราะว่ามาอยู่เดือนหนึ่งก็คือจะลงชั่วโมงเรียนไว้ให้เขาแชร์กันสองพี่น้องระหว่างที่น้องเขาเรียนศิลปะอีแม่ก็ลงมานั่งชิลๆข้างล่างประมาณ2ชั่วโมงรอจนกว่าน้องเขาจะเรียนเสร็จ
ระหว่าง
ที่เห็นนี้เยซอนทำงานเสร็จแล้วกำลังจะเอาไปเป่าให้แห้งนะคะ เพราะว่าลงสีน้ำ
ห้องเป่าสีก็จะอยู่ข้างๆนั่นแหละค่ะ เยซอนก็เดินตามคุณครูไปอีกห้องนึง
เสร็จจากที่นี่
ขออยากไปเล่นที่ฮาร์เบอร์แลนด์
ก็ไม่เป็นไรหรอกวันนี้ไม่ได้มีนัดที่จะต้องไปที่ไหนก็ตามใจเขาซะหน่อย
โอ้ อันไหนอร่อยสุดนะ
안 매.
อันนี้อะไรไหนโชว์หยิบให้ดูหน่อย
안 매.
อันนี้เหรอ เยนากับอันนี้ อาม่าก็ชอบกินอันนี้
아니, 난
อันนี้ก็อร่อย
엄마 많이 먹어야 돼. 맛있으면 두 개씩 먹어도 돼.
เสร็จจากเล่นที่ฮาร์เบอร์แลนด์ก็มาแวะทานข้าวก่อนกลับบ้าน
몇 번에 이 어서
อันนี้เป็นร้านประจำของเยนาเยซอนข้าวหน้าแกงกะหรี่ทุกๆคนก็น่าจะเคยได้ยินแหละถ้าบอกยี่ห้อไป
เป็น
จริงๆที่เกาหลีก็มีสาขานะ
กินดีๆไม่ได้ 놀지 마.
안 돼. 안 돼. 진짜? 내 콧구멍 부서졌어.
อันนี้เป็นสลัดของออมม่าเอง แต่ว่าเป็นสลัดปลาหมึกทอด ถ้าใจเราผอมกินยังไงก็จะไม่
นะ
아 저씨 남자는 왜 안 좋아해?
อ้วน
좋아. 아저씨 넌 싫다고 했어?
아니?
เช้าวันรุ่งขึ้นสองสาวก็มานั่งทานอาหารเช้าที่โรงแรม เพราะว่าวันนี้เราจะไปก็จะเป็นคิดคาเฟ่อีกที่หนึ่ง แต่ว่าก็คือจะต้องนั่งรถไปไกลนิดนึง ก็ได้ข่าวว่าเขาเปิดพื้นที่ใหม่สาวนี่ก็ตื่นเต้นกันนะ
สอง 올라가.
พื้นที่กว้างมากใหญ่ขึ้นแต่ว่าต้องเดินระหว่างชั้นหนึ่งของอีกฝั่งหนึ่งเดินอ้อมขึ้นมาชั้นสองของอีกฝั่งหนึ่งอันนั้นก็ไม่ได้เป็นปัญหาค่ะเพราะว่าสองคนนี้ก็วิ่งกันไปวิ่งกันมาหิวก็วิ่งมาหาม่ากินอิ่มอ้าวก็วิ่งกลับไปเล่นต่อที่ชั้นสองก็อยู่ทั้งวันเหมือนช่วงที่เราไปฝนมันตกนะก็คือไม่ได้ตกทั้งวันแต่ว่าอากาศก็จะครึ้มทั้งวันเป็นแบบเนี้ยก็ดีนะอากาศไม่ร้อนด้วยช่วงที่ไปก็คือรอบชิลมากแดดไม่แรง
เดิม ชิว แดด ตอนนี้สองคนก็กำลังนั่งทำเทียนในแก้วอยู่ ก็คือเอาทรายเป็นสีๆมาโรยเป็นชั้นๆ สวยด้วยสองคนนี้ก็เลือกสีทรายกัน ก็สนุกเพลินกันไปพักหนึ่งอะค่ะ
ทำชั้นใหญ่ๆมันจะได้มองเห็นสวยๆไง อ๋อมันเล็กไง